สวัสดีค่ะแม่ต๊อจันทร์สว่างมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต๊อจะมาอัปเดตใบหน้าของตัวเองหลังจากที่พอกสดไปไป ไปสองวันนะคะเพื่อเร่งรัดการผลัดเซลล์ผิวแม่ต๊อ ลงลงพอกสดเพื่อจะเร่งรัดให้การผลัดเซลล์ผิวเร็วยิ่งขึ้นจากกระเทาะเซลล์แบบอ่อนๆ soft ๆไปแบบตึงสากใสอาการก่อนสวยแม่ต๊อจะเอาแบบ กำกับอาการนะคะวันนี้ว่าแม่ต๊อมันจะเป็นวันต้องรีต้องเป็นวันที่สาม วันที่สี่ของแม่ต๊อที่หลังจากที่พอกสดไปแล้วนะคะอาการก่อนสวยอาการอาการชมพูเรื่อยๆตึงๆก็ก็ยุบแล้วนะคะยุบแล้วค่ะก็สวยสั่งได้แล้วก็กำกับอาการเองไม่ต้องไม่ได้กลัวพอกสดนะคะ เพราะว่ารู้ใจเขารู้ใจการทำงานของสมุนไพร น้ำยาพอกสดว่าเมื่อเราเร่งแล้วเราเบรกผ่อน เร่งเบรกผ่อนและไล่ขุย เพราะว่าการเร่งก็คือเปรียบเปรียบเสมือนเราขับรถไปถึงทางโค้งใช่ไหมคะถ้าเราพอกสดแล้ว เรามีอาการเรามีอาการก่อนสวยคือพอกสดนี้คือเป็นตัวเร่งรัดให้เร็วขึ้นจริงๆนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับคนใจร้อนใจร้อนอยากเห็นผลเร็วก็คือลงพอกสดพอกสดเนี่ยถ้าเราใช้แบบมีความสุขก็โอเคเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าเรารู้ใจขอให้รู้ใจกันการเหมือนเราขับรถถึงทางโค้งแล้วพอถึงทางโค้งแล้วเราเหยียบเบรกไหมคะแตะเบรกใช่ไหมคะถ้าแตะเบรกเขาก็จะไม่แหกโค้ง อันนี้แม่ต๊อเปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่า เราถึงทางโค้งเราไม่อยากให้มันแหกโค้งเราก็ไม่ต้องไปเร่งมันอีกวันนะวันต่อไปเราไม่ต้องเร่งเราเบรกก่อนแล้วก็ผ่อนผ่อนแล้วก็ค่อยทาครีมไล่ขุยพอถึงเวลาเรามามาเร่งใหม่อย่างนี้ค่ะเหมือนแม่ต๊อเนี่ยค่ะสวยใสภายในเจ็ดวันนะคะก็ถ้าเรารู้ใจการทำการทำงานรู้ใจของการทำงานของสมุนไพรเราจะไม่ไม่กลัวพอกสดค่ะถึงมันถือจะแรงแค่ไหนแต่เราก็สามารถกำกับอาการได้แต่ว่าท่านใดที่ที่แบบว่าผ่านการเข้าคอร์สพอกสดกระเทาะเซลล์จนสวยแล้ว แบบ คลีนหน้าหมดจดแล้วล้างอ่าคลีนเอาสิ่งที่ตกค้างสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในหน้าของเราเช่นสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำริ้วรอยพวกนี้นะคะเรากระเทาะเซลล์แล้วริ้วรอยเราตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้นคือลอกออกไปทีละชั้นผัดไปชั้นหนึ่งชั้นล่างยังมีปัญหาอยู่เราก็ผัดอีกเพื่อที่จะให้เขาตื้นขึ้น แล้วในที่สุดเขาก็จะหมดไปนะคะปัญหาที่มีอยู่ในหน้าเราจะหมดไปเพราะหมดไปแล้วเราอยากมากลับมาผัดเซลล์ใหม่โดยการที่ จะเร่งรัดการผลัดเซลล์ด้วยตัวที่อ่อนๆแบบ soft ๆมันนี้จะเป็นพอกสดในรูปเจลนะคะเป็นเป็นคอร์สที่อ่อนคอร์สคอร์สนวัตกรรมใหม่ของไม่ใช่ใหม่นะนานแล้วนะคะบริษัทของเราบริษัทจันทร์สว่างทำมาเนี่ยคือสำหรับคนที่ต้องได้ใช้หน้าเจอผู้คนสำหรับคนที่ต้องใช้หน้าไปทำงานอย่างนี้นะคะไม่อยากให้เกิดอาการก่อนสวยมากเท่ากับพอกสดค่ะก็เลยทำตัวนี้ออกมาคือเป็นพอกสดในรูปเจลในรูปแบบของเจลใสแล้วก็ใช้เครื่องโฟโนผลักเข้าไปในหน้าเราค่ะตัวนี้ขุยเล็กนะคะแต่ไม่มีอาการก่อนสวยมากมายค่ะแต่ถ้าอยากให้เกิดอาการก่อนสวยมากมายเราก็สามารถเร่งรัดด้วยที่บ้านด้วยผงเร่งคนเขียวหยดทิพย์ได้เหมือนเดิมค่ะของเราสามารถใช้ด้วยกันได้นะคะตัวนี้จะเหมาะเหมาะที่จะเก็บรายละเอียดจากคนที่ผ่านการ แล้วเข้าคอร์สพอกสดมาแล้วพอจะมาลงใหม่ก็ลงเจลาตินิกได้เลยค่ะยังไม่ซ้อเดี๋ยว รู้สึกว่าแม่ซ้อเคยทำมาแล้วนะคะคลิป เดี๋ยวแม่ซ้อจะมาทำคลิปลงเจลาตินิกให้ทุกท่านดูอีกนะคะก็วันนี้อ่ะมาอัปเดตหน้าดูว่าแม่ซ้อ อุ้ยขุย ชอบมากเลยขุยกำลังเล็กๆแบบกำลังนวลๆแล้วค่ะพรุ่งนี้จะนวลกว่านี้ถามว่าวันนี้แม่ต้อทำอะไรบ้าง อ่ะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเช้าแม่ต้อล้างหน้าเบาๆตีเป็นฟองตีสบู่เบาๆแล้วก็ปะปะปะแล้วก็ราดน้ำล้างออกเสร็จแล้วแม่ต้อก็ใช้ผ้าขนหนูซับคิ้วซับตาซับคางหน้าบริเวณนี้ยังมีน้ำหมาดอยู่ทำไมแม่ต้อต้องซับคิ้วซับตาเพราะว่าแม่ต้อไม่อยากให้น้ำในคิ้วเราไหลลง ไหลลงมาผ่านเปลือกตาใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ให้น้ำจากคางของเราไหลลงคอเราป้องกันการสมุนไพรซึมลงลงเหงื่อนะคะลงตัวเพราะเราจะไม่ให้น้ำไหลเพราะบางทีน้ำในบริเวณหน้าเนี่ยที่เขาเอาครีมที่เราทาเราเอาน้ำยาพอกสดเอาครีมที่เราทาทุกวันแล้วมันจะซึมลงคอป้องกันการเกิดผดผื่นยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะแม่ต๊อกก็เลยใช้ผ้า ซับไม่ให้มันไหลลงนะคะแล้วก็ซับผิวซับตาแล้วก็หน้ายังหมาดน้ำอยู่ส่วนอื่นนะคะก็พอกหน้าต่อเลยนะคะพอกของพอกเลยค่ะก็แล้วหลังจากนั้นแม่ต๊อกก็ทาบำรุงรอบเมื่อล้างเมื่อสามสิบนาทีนะแม่ต๊อกก็ล้างออกแม่ต๊อกก็ มาทาบำรุงรอบดวงตาด้วยตาเด้งเสร็จแล้วแม่ต๊อกก็ทาไพเจล ยังบำบัดด้วยไพเจลอยู่นะคะหน้าตอนนี้เสร็จแล้วแม่ต๊อกก็ตามด้วย ชุด ซีรั่มเซตเอ็กเปิดชุดซีรั่มเซตเสร็จแม่ต้อยังคงไว้ด้วยการ ชอบตัวเข้มข้นด้วยเพราะว่าชุดซีรั่มเซตเขาอ่อนใช่ไหมคะแต่ในความส่วนลึกของเรายังต้องการให้เขาลอกอีกอยู่ลอกลงอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้แม่ต้อก็ยังก็เลยใช้ สิวเอ็กต้ากับฝ้าเอ็กต้าตามลงไปนิดนึงนะคะไม่ไม่ใช่เท่าเม็ดถั่วดำต้มนะคะ แต้มห้าจุดก็ไม่ได้เยอะมากแต่เอาเอาน้ำของซีรั่มเซตน่ะเป็นนำพาเอาครีมลงไปอีก นี่มหัศจรรย์นะคะจันทร์สว่างสามารถประยุกต์ทำ คือใช้ด้วยกันได้สำหรับถามใจเราว่าเราเอาไหมล่ะเอาต่อไหมล่ะลอกต่อไอ้มันอย่างนี้นะคะแม่ต๊อก็เลยลงนะคะพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นแม่ต๊อก็ ตบผงพอกเป็นแป้งนะคะเมื่อแห้งแล้ววันนี้แม่ต๊อยังไม่ลงกันแดดนะคะกันแดดเนี่ยเดี๋ยววัน ไออีกสองสามวันแม่ต๊อจะได้เริ่มมาทากันแดดเพราะทากันแดดปุ๊บแม่ต๊อต้องตอนเย็นต้องกลับไปคลีนซิ่งแล้วแม่ต๊อก็เลยไม่ทากันแดดนะคะ ค่ะก็นี่แหละแม่ต๊ออ่าจะมาแบ่งปันว่าการใช้สมุนไพร ด้วยผลัดเซลล์อย่างมีความสุขของจันทร์สว่างเนี่ยสวยสั่งได้จริงๆแล้วก็กำกับอาการ ได้จริงๆค่ะให้ไปปรึกษาศูนย์ทั่วประเทศเลยนะคะห้าร้อยกว่าศูนย์ใกล้ที่ไหนท่านไปเลยนะคะส่วนแม่ต้อยอยู่ที่ขอนแก่นนะคะแต่รับคำปรึกษาที่ท่านใดที่ไม่สนใจที่ไม่เข้าใจแล้วก็อยากรักษาทางออนไลน์ติดต่อแม่ต้อได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปสองแม่ต้อจะมีการ พอกหน้าและทาครีมนะคะแต่วัน คลิปนี้น่าจะยาวไปแล้วแม่ต้ออยากแบ่งปันนี้ด้วยนะคะวันนี้แม่ต้อทำอะไร วันนี้ก็คืออันนี้น้ำฟักทองนะคะ น้ำฟักทองแล้วก็ แม่ต้อทำนมอันนี้นมนมอัลมอนด์นมอัลมอนด์นะคะ เราต้องดื่มนมทุกวันนะคะ แต่แม่ต้อขอให้ดื่มนมที่มาจาก ธัญพืชจากถั่ว อันนี้ของของของทานเล่นของแม่ต้อวันนี้นะคะ จะมีอ่าจะมีมะ มะม่วง มะม่วงค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะแล้วก็จะมี อ่า วันนี้มันมันพร้าวหมดไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นมันแก้วนะคะทานไปเถอะค่ะพวกนี้จะมีไฟเบอร์มีมีมีใยอาหารที่ที่มีประโยชน์ต่อต่อพรีไบโอติกนะคะแล้วแล้ววันไหนว่างแม่ต้อจะมา จะมาแบ่งปันการทำกิมจิ การทำ ข้าวหมาก แล้วก็ทำเทมเป้นะคะแม่ต้อทำทานเองพวกนี้เพราะว่าเราต้องอสร้างโปรไบโอติกเพื่อที่จะ ให้ลำไส้เราเรา สะอาดทำให้ลำไส้เรามีแบคทีเรียตัวดีแล้วเราต้องเราก็ต้อง เอาอาหารให้โปรไบโอติกด้วยถ้าเราสร้างแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เรา ขึ้นมาแล้วเราไม่ให้อาหารเขาก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าลำไส้ของเราเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะแม่ต๊อหันมาดูแลสุขภาพเพราะว่า ภายนอกผลัดเซลล์หน้าสวย หน้าดีหน้าชะลอวัยแล้วร่างกายเราก็ข้างในภายในเราก็สำคัญนะคะแม่ต๊ออายุอายุ ยังไม่ได้เฉลยอายุเลยนะคะ อายุมาก เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองหลายเท่าเลยนะคะ เพราะไม่อยากคืออยากอยากจะมองอยากดูโลกไปอีกนานๆ อยากมีความสุข อยากมีความสุขในการรักษาผลัดเซลล์หน้าลูกค้าดูแลหน้าลูกค้าไปนานๆตราบนานเท่านาน แล้วก็สวย เป็นสาว สองพัน ปีคู่ไปด้วยกับคุณคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมี คลิปล้างหน้าพอกหน้าและทาครีมนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ